Rotation น้องอาเทอร์นะครับ นิ้วจิ้มไว้ตรงกลาง 5 1 5 6 เซต0ตอบ
7
ถูกต้องครับ ข้อต่อไป มือซ้ายจับลูกคิดไว้เลย นิ้วจิ้มไว้ตรงกลางรอนะครับ 2เก็บนิ้วอ้วนใช้นิ้วอ้วนเก็บนิ้วผอมใช่ ถูกต้องครับ 4โอเค 4 5 เซต0ตอบ
15
ถูกต้องครับ นิ้วจิ้มไว้ตรงกลางรอเลย นี่คือท่าพร้อมนะครับ 7 1 1 3 ฟึบใส่10เซต0ตอบ
2
ถูกต้องครับ เก่งมาก 3 5 1 2 เซต0ตอบ ถูกต้อง โอ้ 3 ลด 1 7 6 ตุ๊บตอบ
15
ถูกต้อง 9 1 5 2 ตอบ
12
ว้าว เก่งมากครับ